ที่ทำวงผมอะ
เจตสิก
น้องอะ
อืม
โอ้โหเด็กทุกอย่างเลยมั้ง
ที่
เก่ง
ประกอบ
อืม
กับ จิต
แต่เพื่อนอะนี่มันชอบกระดาษ
โดย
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 แต่ของมันก็
ยก
แต่มันไม่ได้เขียน
จิต
จิตเป็นประธาน
เป็นประธาน
เป็นประธาน
พี่กลัวพี่จะงงพี่จะฟัง
อืม
อืม
เปิดยัง สังฆาในนะคือการนับจำนวนเจตสิกที่ประกอบกับจิต โดย ยก จิตเป็นประธาน เริ่มด้วย ในอกุศลจิตสิบสองก่อน ในอกุศลจิตสิบสองนั้น มีโลภะแปดนะ โทสะสอง
โมหะ
แล้วก็โมหะสอง ทำคนละสีไว้
อาจารย์นี่จดป่ะครับเดี๋ยวมีมีใน ยูทูบ แล้วอาจารย์ มีมี จดนะ
เรามาดูต่อนะ ในโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่ง มีเจตสิกประกอบ สิบเก้าดวง คือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสาม โมจตุกะเจตสิกสี่ โลภะทิฏฐิ โลภะมูลจิตดวงที่สอง มีเจตสิกประกอบยี่สิบเอ็ดดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสามโมจตุกะเจตสิกสี่ โลภะทิฏฐิ
ถีนะ
ถีทุกะเจตสิกสอง นะ โลภะมูลจิตดวงที่สามมีเจตสิกประกอบ สิบเก้าดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสาม โมจตุกะเจตสิกสี่ โลภะมานะ โลภะมูลจิตดวงที่สี่มีเจตสิกประกอบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดดวงคือ
อัญญสมานะสิบสาม
อัญญสมานะเจตสิกสิบสามโมจตุกะสี่ โลภะมานะแล้วก็ถีทุกกะเจตสิกสอง จะสังเกตว่า จิตเป็นโสมนัสเนี่ยอัญญะเต็ม นะเขียนไปเลยนะถ้าจิตเป็นโสมนัสอัญญะเต็ม ต่อมา โลภะมูลจิตดวงที่ห้ามีเจตสิกประกอบสิบแปดดวงคือ
อัญญสมานะสิบสอง
อ่าอัญญสมานะเจตสิกสิบสองเว้นปิติอ่าเว้นปิติตรงนี้ โมจตุกาเจตสิกสี่ โลภะทิฏฐิ อัญญะเหลือสิบสองแล้วจิตเป็นอุเบกขาหรือโทสะเว้นปิติเขียนเอาไว้ในหนังสือเลย เอาโลภะมูลจิตดวงที่หกมีเจตสิกประกอบ
ยี่สิบ
ยี่สิบดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสองเว้นปิติ โมจตุกาเจตสิกสี่ โลภะทิฏฐิถีทุกกาเจตสิกสอง โลภะมูลจิตดวงที่เจ็ดมีเจตสิกประกอบ
สิบแปดดวง
สิบแปดดวงคืออัญญสมานะเจตสิกสิบสองเว้นปิติ โมจตุกาเจตสิกสี่ โลภะมานะ โลภะมูลจิตดวงที่แปดมีเจตสิกประกอบยี่สิบดวงคืออัญญสมานะเจตสิกสิบสามโมจตุกาเจตสิกสี่ โลภะมานะถีทุกกาเจตสิกสอง เนี่ยผ่านไปแปดดวงแล้ว ต่อไปโทสะ โทสะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีเจตสิกประกอบยี่สิบดวงคืออัญญสมานะเจตสิกสิบสองเว้นปีติ โมจตุกาเจตสิกสี่ โทจตุกาเจตสิกสี่ นะข้างบนสิบสองข้างล่างแปดเป็นยี่สิบ ต่อไป โทสะมูลจิตดวงที่สองมีเจตสิกประกอบยี่สิบสองดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสองเว้นปีติ โมจตุกาเจตสิกสี่โทจตุกาเจตสิกสี่ถีทุกกาเจตสิกสอง นะ โมหะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีเจตสิกประกอบ สิบห้าดวงคืออัญญสมานะเจตสิกสิบเว้นอธิโมกข์ปีติฉันทะนะเว้นสามดวงนี้นะ โมจตุกาเจตสิกสี่
สี่สามหนึ่ง
วิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่ง โมหะมูลจิตดวงที่สองมีเจตสิกประกอบสิบห้าดวงคือ
อัญญ
อัญญสมานะเจตสิกสิบเอ็ด
สมานะ เว้นปิติฉันทะ
เว้นปีติฉันทะ โมจตุกาเจตสิกสี่
ที่
ใช่ไหม ในอัญญะได้สิบเอ็ดและบวกโมสี่อีกสี่เป็นสิบห้า รวมแล้วเนี่ยในโมหะมูลจิตสองเนี่ยจะมีเจตสิกเท่าไหร่
สิบห้า
รวมทั้งสองดวงแล้วมีเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบเลยเหรอ
เจ็ดสิบ
เอาที่เหมือนกันไม่นับ
อ๋อเจ็ดสิบ
เอาที่เหมือนกันไม่นับอัญญะ เหมือนกันไหม
อัญญะสิบสิบสาม
อ๋อสิบสาม
อัญญะสิบเอ็ด
ไหนอันในอัญญะได้เท่าไหร่
สิบเอ็ด
อันยัง
สิบสาม
สิบห้าบวกสิบห้าเป็นสามสิบ
สิบสอง
สิบกับสิบเอ็ด
สิบหนึ่งสิบหนึ่ง
อ้าว
อัญญสมานะ
สิบเอ็ด
อัญญะ
สิบเอ็ดอัญญ
อ่าอัญญะได้สิบเอ็ดนะทั้งหมดนะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับ
อัญญะสิบเอ็ดอ่ะ แล้วโมสี่อ่ะได้ไหมได้นะ
ได้
โมจกะสี่
แล้ววิจิหนึ่งใช่ป่ะ
เว้นปิติ
วิจิหนึ่งรวมเป็น สิบหกดวงนะในเนี้ย
สิบเอ็ดสิบหก
สิบหก
ในในโมหะจะมีเจสิกทั้งหมดสิบหกดวง
อืม
ทันไหม
จะ
ห้า
ครับ
ทั้งสองดวงนั้นรวมกัน ดวงนี้สิบห้าดวงนี้สิบห้า นึกออกไหม ดวงนี้ไม่มีอธิโมกข์แต่มีวิจิกิจฉา ดวงนี้ไม่มีวิจิกิจฉาแต่มีอธิโมกข์
นี่คือโม
อ๋อ
เมื่อเอาทั้งสองดวงรวมกันก็จึงมีสิบหก
ดวงนี้เว้นอธิโมกข์
ไปถัดมา
อืม
เว้นอธิโมกข์ปิติฉันทะ
เว้นอันนี้เว้นปิติ ฉันทะ
อ่ะ
อ๋อ
เราย้อนกลับมาดูตรงโลภะมั่ง ในโลภะเนี่ยมีเจสิกทั้งหมดเท่าไหร่
ยี่สิบ
โล
สูงสุดคือยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดสูงสุด
ยี่สิบเอ็ด
ใช่ป่ะ
ครับยี่สิบเอ็ดสูงสุด
ยี่สิบเอ็ดฝั่งนี้กับยี่สิบเอ็ดฝั่งนี้เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนคือตรงไหน
โลภะ โทสะ โลภะ ตรงทิฏฐิ
ตรงนี้ติกับมานะใช่ไหม
ทิฏฐิกะ
ครับ
ถ้าเอามารวมกันก็จึงเป็นยี่สิบสองหรือเปล่า เอาทั้งหมดมารวมกันเนี่ย
เป็น เป็น
ก็จะได้ยี่สิบสองพอดีใช่ไหม
อืม
ใช่
เพราะฝั่งนี้มีทิฏฐิไม่มีมานะฝั่งนี้มีมานะไม่มีทิฏฐิ
ครับ ครับ ไม่มีทิฏฐิ
ไม่มีทิฏฐิ
เมื่อเอาทั้งสองมารวมกัน ก็จึงเป็น
ยี่สิบ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองดวง และในโทสะล่ะ
ในโทสะ
มียี่สิบสองหรือเปล่า
ยี่สิบสอง
ก็มีสูงสุดแค่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองสูงสุดยี่สิบสอง
ถูกไหม เออ
อ่ายี่สิบสอง
ถ้ากับว่าในโลภะมูลจิตแปดนั้นนะมีเจตสิกทั้งหมดยี่สิบสองดวงที่จะเกิดได้
ยี่สิบสองดวง
แต่เมื่อนับนับตามจำนวนแล้วเนี่ย ที่สูงสุดก็จะมีแค่ยี่สิบเอ็ด คือในส่วนของโลภะดวงที่สองกับดวงที่สี่
ไง
ในโทสะก็จะมีเจตสิกประกอบสูงสุดคือยี่สิบสอง ในโมหะมูลจิตสองมีเจตสิกประกอบสูงสุดคือสิบหก ในวิจิกิจฉาสัมยุตจิตหนึ่งนั้นมีสิบห้าอุทธัจจะก็จะมีสิบห้า รวมกันเป็นสิบหก อ่าเดี๋ยวเราท่องพร้อมกันสักรอบหนึ่งนะเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลย อ่าพร้อมๆกันเลย สังคหนัยอกุศลจิตสิบสอง เริ่มต้นแต่ต้นเลยโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีเจตสิกประกอบสิบเก้าดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสามโมจตุกะเจตสิกสี่ โลภะทิฏฐิ โลภะมูลจิตดวงที่สองมีเจตสิกประกอบยี่สิบเอ็ดดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสามโมจตุกะเจตสิกสี่โลภะทิฏฐิ ทีทุกะเจตสิกสอง โลภะมูลจิตดวงที่สามมีเจตสิกประกอบสิบเก้าดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสาม โมจตุกะเจตสิกสี่ โลภะมานะ โลภะมูลจิตดวงที่สี่มีเจตสิกประกอบยี่สิบเอ็ดดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสามโมจตุกะเจตสิกสี่ โลภะมานะทีทุกะเจตสิกสอง โลภะมูลจิตดวงที่ห้ามีเจตสิกประกอบสิบแปดดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสองเว้นปิติ โมจตุกะเจตสิกสี่ โลภะทิฏฐิ โลภะมูลจิตดวงที่หกมีเจตสิกประกอบยี่สิบดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสองเว้น
ปิติ โมจตุกะเจตสิกสี่ โลภะทิฏฐิ
ทีทุกะเจตสิกสองเอาโลภะมูลจิตดวงที่เจ็ดมีเจตสิกประกอบสิบแปดดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสองเว้น
ปิติ
โมจตุกะเจตสิกสี่
โลภะมานะ โลภะมูลจิตดวงที่แปดมีเจตสิกประกอบยี่สิบดวงคือ
อัญญสมานะเจตสิกสิบสองเว้น
ปิติ
โมจตุกะเจตสิกสี่
โลภะมานะ ทีทุกะเจตสิกสอง
โทสะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีเจตสิกประกอบ
ยี่สิบดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบสอง
เว้น
เว้นปีติ โมจตุกะเจตสิกสี่โทจตุกะเจตสิกสี่
โทสะมูลจิตดวงที่สองมีเจตสิกประกอบ
ยี่สิบสองดวงคือ
อัญญสมานะเจตสิกสองเว้น
เว้นปีติ
โมจตุกะเจตสิกสี่
โทจตุกะเจตสิกสี่
อีตุกะเจตสิกสอง โมหะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีเจตสิกประกอบสิบห้าดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบเว้นอธิโมกข์ปีติฉันทะ
โมจตุกะเจตสิกสี่ วิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่ง โมหะมูลจิตดวงที่สองมีเจตสิกประกอบสิบห้าดวงคือ อัญญสมานะเจตสิกสิบเอ็ดเว้นปีติฉันทะ โมจตุกะเจตสิกสี่
อ่ะ